ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่ MeenNie ครับ กับเกม Call of Duty นะ วันนี้นะครับ เราอยู่กับโปร Call of Duty บนเว็บไซต์ Buy Pro ไทยนะครับ ก็บอกเลยว่าโปร Call of Duty เราตอนนี้กระแสดีมากๆนะครับ แล้วก็มีผู้ใช้งานเหนียวแน่นนะครับ มาเล่นรีวิวล่าสุดวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับนะ อยู่บ้านปิดเทอมแบบนี้เนี่ยไม่รู้จะไปไหนกันนะครับ ก็เช่าตัวโปร Call of Duty เราได้เลยนะครับ ราคาแค่ แปดสิบ บาทนะ ตอนนี้เหลือ สิบ คีย์แล้วนะครับนะ ก็โปร Call of Duty เรานะครับ เล่นได้ทั้งภาค สอง ภาค สาม แล้วก็ Black Ops หก หรือว่าโหมด Warzone เนาะ ก็ตัวโปรเป็นแบบ external นะครับ การถ่ายหน้าจอแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าคุณจะแชร์จอยังไงเนี่ย ก็ไม่เห็นโปรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิดีโอสอนการใช้งานนะครับ อยู่ตรงนี้เลยกดเข้าไปดูได้นะครับ อ่ะ ก็ทำการกดสั่งซื้อคีย์นะครับ Buy now ไปเลยนะครับ ราคาแค่ แปดสิบ บาทนะครับ ถ้าคุณเติมช่วงแบบว่าโปรโมชั่นคูณ หนึ่งจุดห้า เนี่ย บอกเลยว่ายังไงก็ได้ราคาโปรที่คุ้มค่า แล้วก็โปรคูณ หนึ่งจุดห้า เรามีบ่อยด้วย ก็ติดตามใน Discord นะครับ เวลามีโปรโมชั่นอะไรเนี่ย จะได้รู้กัน เปิดลูกตาตรงนี้นะครับ คุณจะได้คีย์มานะ Ctrl C เลย แล้วก็ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ ใครที่ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมขึ้นไฟล์อันตรายแบบนี้นะ กดจุดสามจุดครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็จากนั้นเนี่ยกดจุดสามจุดครับ ไปที่ดาวน์โหลดไฟล์อันตราย แล้วก็ดาวน์โหลดดาวน์โหลดไฟล์อันตรายนะครับ มันจะขึ้น P ขึ้น พี จี new rar นะครับนะ ก็ลากไว้ที่หน้าจอนะ ก็ให้เราเนี่ยทำการกดคลิกขวาแตกไฟล์ออกมานะครับ แบบนี้ แล้วก็ใครที่รันโปรนะครับ แล้วเกิดเอ่อรันแล้วขึ้นว่า time out เนี่ย ก็ไปที่แผงควบคุมหรือว่า Control Panel นะ ไปที่ระบบป้องกันนะครับปลอดความปลอดภัยเนี่ย แล้วก็ไปที่ Firewall นะครับ นะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงการตั้งค่านะครับ แล้วก็ทำการปิด Firewall นะนะครับ ปิดไปก่อน เวลาคุณเลิกเล่นเนี่ย คุณก็กลับมาแล้วกดเปิดก็ได้นะครับ บางทีเนี่ยมันขึ้น เอ่อไฟล์ แบบว่า time out นะครับ ก็กดที่ขวา run admin เนาะ ก็ปิด firewall ก่อนนะครับ นะครับ เมื่อ run admin มานะครับ ก็กดที่ลายสี่นะ แล้วกด enter เข้าไป นะครับทำการ Ctrl V วางคีย์อันใหม่เรานะครับ ตอนนี้มีจำคีย์แล้วนะ แล้วกดล็อกอินเข้าไปนะฮะ นี่ มันก็มีเอ่อ Modern Warfare ภาคสองภาคสามแล้วก็เอ่อมี Unlock Skin ด้วยนะครับ แต่สถานะเนี่ยเสี่ยงต่อการโดนแบนเนาะนะครับ ถ้าใครเป็นแบบ ไอ ดี หลักหรืออะไรอยู่แล้วอ่ะ คุณก็ไม่ต้องยุ่ง Unlock Skin หรอก คุณเติมเองแม่งเลย ผมก็เติมเองนะครับนะ แล้วกดไปที่ Black Ops หก นะครับนะ Black Ops หก เนี่ยจะรวมอยู่กับโหมด Warzone เนาะ Warzone เนี่ยเป็นตัวเกมที่เปิดให้เล่นฟรีนะครับนะ ก็กด Black Ops หก แล้วก็กด Start ใครที่กด Start รันรอบแรกแล้วไฟล์ตัวโปรแกรมเนี่ยเกิดขึ้นว่า fail นะครับ นี่ driver fail กดตกลง แล้วกด Start ใหม่ นะครับ มันจะให้รันสองรอบเว้ยนะครับ ถ้าใครรันรอบแรกแล้ว fail นะครับ คุณกด Start รอบที่สองเลยนะครับ ก็จะขึ้นสถานะ Success เลยนะครับ นี่เห็นปะ นะครับ คลิก Success นะครับ Start the game นะ ก็กดตกลง แล้วก็ทำการเปิดเกมได้เลยนะครับ นี่คือการรันโปรนะครับนะ แล้วก็มาเล่นรีวิวล่าสุดวันที่ สิบแปด เมษายน แล้วก็โปร Call of Duty เราได้รับความนิยมจำนวนมากเพราะเสียแค่ แปดสิบ บาทอะมึงเลือกเล่นได้ทั้งภาค สอง ภาค สาม หรือว่าภาค หก นะครับ ใครที่มีตัวเกมเนี่ยไปเล่นได้เลยนะฮะนะ ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับ ตึงๆ นี่มาเล่นรีวิวล่าสุดกัน จัดมานะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวโปรเรากันถ่ายหน้าจอแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับฉะนั้นแล้วคุณจะไม่เห็นตัวโปรเว้ยนะครับ เดี๋ยวผมอัดมือถือให้ดูนิดๆหน่อยๆ เอาอัปเดตชิบหายแล้ว มาครับ นะครับ จากนั้นเนี่ยคุณเลือกเกมนะครับ ที่คุณจะเล่นก่อนเลยนะครับ ก็เลือกไปที่ Warzone นะ Warzone เนี่ยเป็นตัวเกมฟรีนะครับ แล้วก็กด Insert นะฮะ นี่ตัวผมนะครับ คืออันนี้เนี่ยผมไม่ได้ปลด Unlock Skin นะ คือกูเติมเงินจริงๆนะครับ กด Insert นะครับ เดี๋ยวผมอัดคลิปในมือถือให้ดูนะทุกคน นี่ครับทุกคนก็ เมื่อเราเข้าเกมมานะครับ กดเลือกที่ Warzone แล้วกด ไอ เอ็น เอส นะครับ หรือว่า Insert นะ แล้วจากนั้นเนี่ยไปบรรทัด Setting นะครับ อันล่างสุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ปรับเป็น English นะครับ ก็ผมจะสอนการตั้งค่าไอตัวล็อกเป้าเนี่ยเบื้องต้นตลอดนะครับ ก็สมมุติครับผมแนะนำว่าให้ปรับประมาณสัก สิบห้า สิบหก นะ ระยะการล็อกสัก ห้าร้อย เมตรนะครับนะ แล้วก็เนี่ยอันนี้หลักๆผมปรับแค่นี้นะครับ แล้วไป Advanced เลย ผมก็จะปรับ recoil นะครับ ลงมาเหลือมาสัก แปดสิบ แปดสิบห้า นะครับ คือผมเนี่ยจะไม่เล่นแบบรถแรงดีดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือจะให้มันดีดหน่อยๆนะครับ เพื่อความเนียนนั่นเอง ก็ประมาณนี้ ปุ่มที่เราใช้ล็อกนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ ก็ M M bot A เนี่ยก็คือผมใช้ M key นะครับ เป็น เมาส์สองก็คือคลิกขวาค้างแล้วก็ล็อกหัวนะ ประมาณนี้ นะครับ มาเล่นรีวิวล่าสุดนะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็ขอแบบแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ player เลยนะฮะ Let's go มาหาห้องกัน มาครับ ตึงๆ บอกเลย
Ruck up. You're headed to the war zone.
นะครับ เดี๋ยวมาดูล็อกเป้านะที่เราเซตกันอะว่าจะเนียนหรือเปล่า ก็ smooth ยิ่งน้อยนะครับ ล็อกเป้ายิ่งคมเนาะ ก็อยู่ที่การปรับแต่งละกัน อันนี้ setting ผม ก็
Enemy soldier incoming.
แนะนำ ให้คร่าวๆนะ ครับดูดิ
They almost had me. Not a lot of cover up there.
โคตรโหด นะครับ อันนี้ผมเติม skin เองด้วยนะครับ
Another body.
จำๆเลยอะ จำๆเลย ล็อกเป้าจำๆเลย ล็อกเป้าจำๆเลยทุกคน
All stations, green light. We're deploying to the war zone.
ครับ
Enemy.
Got a contract here. Scratch that.
ครับตัวเติม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นับผมไม่ได้ปลดล็อก skin นะผมเติม skin เองนะ
Set a drop point for your squad, soldier.
ก็มาเน้นยิงมันๆนะครับไม่เน้นที่หนึ่งหรืออะไรเอ้า
Be advised, gas is closing in.
หายกด ผิด
Proceed to the safe zone.
หายแล้ว
Enemy soldier incoming. Primary objective is to eliminate all targets. Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
วิ่งยิงกันนัวว่ะ ขอเน้นยิงนัวด้วยนะครับ
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Yeah.
Your squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
State of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock, new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock.
เดือดจัด
Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm Tupac. Getting caught with a few thoughts. Cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Even what I got, nobody's gonna drain my energy. Invaded by enemies.
เกาะแตกแล้วมึง
Your squad mate lost the fight. They're R T B.
เรียบร้อย
Get this show on the road.
มือมันต้องเร็วครับของพวกเนี้ย เก็บไปห้าคิวครับ ผมบอกแล้วนะว่ามันเน้นนัวอย่างเดียว
Squad mates in the gulag.
ไม่เน้นอันดับ ครับ
They'll fight for a chance to redeploy.
ได้ขาด้วยมั้ง
So let me break, break, break it all down for you.
Buy station right here.
You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up,
Your squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
I ain't worried about you, I ain't here to make Yeah, I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. Nah, I'm never slowing down, I'm blowing up now.
Enemy tactical.
Your squad mate failed their
โอ้
back to base.
แฮกปะวะ
Slowing down,
เยี่ย
and they still disconnected, cause their
เอาเด็กเก็บหมดคิวแล้ว
Welcome to the Gulag. Fight to win redeployment.
So we're losing all attention. They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention, cause I'm making a connection.
Time for a fight. Be ready. You're next.
Lyricism and aggression got me feeling my ascension. In my passion, my profession, I'm attacking
เอาออกไปหนึ่ง
taking action and progressing up.
ครับผมเน้นมันอย่างเดียวนะ
That's what makes them scared of me. Make my plans carefully and execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies. I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second. In my thoughts
Your squad mate lost the fight. They're R T B at this time.
Yeah, they doubt me all the same. Told me I won't make a name, but it's not about the fame. It's about
Earn redeployment or die trying.
So I stay within my lane. Feel my blood pump through my veins. Feel adrenaline, no pain. Welcome to my domain. Yeah. So let me break, break, break it all down for you.
I'm hit!
I ain't never giving up, I ain't never
Hostile incendiary.
take, take, taking that crown from you.
Bleeding out. That's a kill.
Target down. Stand by for redeployment.
วู้ฮู้
You earned it.
Break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. Take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to let me break, break, break it all down for you.
โอ้ตรงนี้ เยอะไปเปล่า
I ain't never giving up, I ain't never
Buy station right here.
take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to let me break, break, break it all down for you.
Enemy U A V is online.
I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make
เฮ้ย
Enemy dropping into the A O.
แม่งปลุกเพื่อนมาอีกว่ะ
Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yeah, I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs,
Gas is inbound.
Incoming fire!
Yeah, yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load.
Incoming S V R.
มาดิ
That's how I know that I'm unstoppable.
โอ้ศพตรงนี้เยอะจังวะ
Let's go. I don't care what they all say. That's right. I'ma do this thing my way. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the climb. You know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track. In addiction to the fact that we're winning, still we lack something's missing. Need a track that is hitting, making racks, making millions.
Gas is inbound.
Yeah.
Marking new safe zone.
I don't waste time, no, I make time. All these people wanna hate, fine, I'ma make mine. While you sit
Enemy U A V is online.
I
while you
แล้ว หนึ่ง
have five.
waiting, I'm creating. Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load.
เก็บไปสิบเอ็ดคิวครับ
That's right. I swear to God that I could drop and go. Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable.
Gas is moving.
Using smoke. They're on me.
วู้ฮู้ มันตามมาเยอะเกิน
It's hard that time. Dust yourself off, regroup, and get back out there.
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ
Hostile shooter.
เน้นนัวๆนะทุกคน ชิวๆเลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันโปร Call of Duty นะครับ Black Ops หก หรือว่า Warzone หรือภาคสองภาคสามเล่นได้หมดเลยนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ไปละ